ท่านทโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะนำเรื่องราวของนรกขุมที่แปดมาเล่าสู่กันฟังแต่ความจริงเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนี้ไม่ใช่ความรู้ของผมผมก็งัดอัมบาลีเรื่องนรกที่องค์สมเด็จตุสมมาสมุทธเจ้าทรงสอนไว้มาอ่านให้ท่านฟัง <c oughs> สำหรับบาลีเรื่องนรกขุมนี้แปดขอพูดเป็นภาษาไทยเลยไม่นำบาลีมาพูดมันจะยุ่งท่านให้นามว่าอาเวจีมหานรกอเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่น่าพิสมัยมากรวมความว่านรกแต่และขุมมีคนก็ถามกันอยู่เสมอ ว่านารกจะบรรจุคนได้ทั่วโลกหรือ,อยังไงแต่ผมก็ขอตอบว่านารกเป็นกลุ่มเดียวคนในโลกทั้งหมดเพิ่มอีกสักพันเท่าแสนเท่าก็ยังไม่เต็มนรกเพราะว่านารกกับสวรรค์มีสภาพพิเศษเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งค <c oughs> ือว่าจะมีอะไรพอดีพอดีอยู่เสมอ กับคนที่ไปในแดนนั้นไม่เหมือนในเมืองมนุษย์ในเมืองมนุษย์เรามันจะมีแคบมีคับหรือว่ามีไม่พอสำหรับเมืองสวรรค์ก็ดีเมืองนรกก็ดีมีคําว่าพออยู่เสมอฉะนั้นท่านนั่นหลายที่มีความต้องการไปในรกก็ไม่ต้องมีความห่วงใหญ่ว่าดินแดนในเมืองนรกนั้นจะเต็มเกินไปท่านจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าท่านรกยินดีต้อนรับท่านเสมอมีความจริงเขาไม่ได้จ้งผมมาโฆษณาหรอกนะก็เลว่าผมเต็มใจโฆษณาให้แกเมืองนรกเพราะว่าเห็นว่าคนส่วนมากเขาพอใจจะไปกันก็เ,รเกรงว่าจะหนักใจว่าเมืองนรกมันจะเต็มเสื้อก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องหิตกกังวลเขาจ,จัดสรรไม่พอเพียงแกคนทั้งหลายที่จะไปในเมืองนั้น มาคุยกันขึ้นรกคุมใหญ่เวจีมหานรกท่านบอกว่าบรรดาสัตว์ที่ไปอยู่ในนรกคุมนี้ได้รับความทุกข์โทษอย่างแสนสาหัสเพราะว่าในระหว่างแห่งเปลวไฟและความทุกข์ไม่มีความว่างเว้นเลยแม้แต่นิดเดียว ในนรกนี้ไม่มีการหยุดพักแม้แต่สักปะยะหนึ่งพะ่ะเถอเอ้ยันก็ทุกขุมนั่นแหละเออบาลีแท้าอย่างนั้นแต่ความจริงเพราะว่านรกทุกขุมไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักเขาขยันในนี่นี่ญาตบาลไห้หมอนี่เรียกชื่อลิ้นมมนแข็ง แกขยันทํางานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงว่าจะเน็ตเหน่อย,ยสัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรม,มานอยู่อย่างหนักเสมอตลอดเวลา <c oughs> ไม่ใช่บางครั้งบางคราวแม้ท่านพันนาจะแย่เลยเหมืนก็ขคนอื่นเพราะว่านรกกุมนี้ชื่อว่าอเวจีมหานรกเป็นนรกที่ปราิจากอ่ ตราศิจากอะไรเป็นนรกที่ปราศจากคลื่นคือความเบาบางแห่งความทุกข์ท่านพนาถ้าไม่ก็ดีนะไอตาผมมันไม่เคยดีอ่านหน,นัอไม่เคยออกเ <c oughs> <c oughs> นียว่าคุณท่านไปก่อนวันนี้ยังไงยังไงก็เห็นยังมีทางคุยนอกเรื่องกันได้บ้าง เมื่อกล่าวถึงชีวิตแห่งความเป็นอยู่เ่าสัตว์ในเวจีมหานรกใช่ว่าอย่างนั้นท่านบอกว่ามีความเป็นอยู่อย่างทรม,มานด้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสที่สุดเพราะว่าเวจีมหานรกเป็นรกคุ้มใหญ่ที่สุดกว้างกว่าบรรดานรกทั้งหมด ผมบอกแล้วบอกว่านรกขุมนี้เขาชอบเก็บพระเก็บเนออพระเนนไม่ต้องห่วงถ้าอยากจะไปนรกขุมนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไม่ได้เขาเตรียมไว้แล้ว่านบอกว่าหน้ากลัวหน้าสยดสยองและเป็นที่เราก็ว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปด้วยแสงไฟ ไฟไม่ใช่มีแต่แสงอย่างเดียวมีความร้อนจัดภายในก็มีเปลวไฟร้อนระอุท่านบอกว่าเปลวไฟนี่ความจริงไม่ใช่เปลวมันเป็นกระแสะไฟที่ร้อนระอุพระนรกคุมนี้ไม่มีเปลวนะไฟมันละเอียดจริงๆไม่สัตว์นรกนยูนเนียงนิดทั้งกลางมันละกลางคืนไม่ว่างเว้น นี่ว่าตามํานวนของท่านนะมันคุกรักคุกรักกันหน่อย <c oughs> แล้วสัตว์ที่ไปเกิดในนรกมหานรกเวจีนี้ก็มีระมาณมากกว่านรกคุมอื่นๆแอ <c oughs> อัดยัดเยียดเ <c oughs> บียดเสียดกันไหมผมไม่เห็นแออัดเลยอยู่ก็อย่างสบายบอกแออัดยัดเยียดนี้ไหมความว่าเป็นสัตว์เป็นแดนที่มีสัตว์นรกมากที่สุดก็แล้วกัน อันนี้เห็นจะเป็นอัตกาถายจาย์สอดใส่คำข้บังบอกว่าแอาอัดยัดเยียดไม่เมีผมเห็นแล้วไม่มีอยู่กป็นอย่างสบายและการสวยทุกขเวททุกโรทโท,ทเวทนาในกุมนี้ก็มีอาการแตกต่างกันไปหลายวิยาบทไม่จริงพวันนี้ท่านพูดกันท่านถูกเอ๊ะผมจะมากไปละมั้ง ความจริงนี่เป็นพระพุทธพจน์บทพรบาลีแต่ก็มีอัตถกถาเติมเข้ามาบ้างยังบอกว่านี่จะลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านโปรดสั่งทบทเสมอท่านบอกว่าหลายดียาบทคือหลายท่าหลายทางเช่นคนเคยยืนทําบาปอกุศลไว้ก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในดียาบทยืนเคยเดินทําบาปไว้ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่ เอ๊ hey, ไม่จริงจริงหรือไม่จริงพมไปไม่ถ้วเคยนั่งเคยนอนทําบาปไว้ก็จะมานั่งมันนอนสวยทุกขเวทนาในมหานรกนี้อีนหมายความว่าคนเคยเดินทําบาปก็อยู่ในท่าเดินรวมความว่าเคยทําบาปกำรรเอาไว้อย่างไรก็ต้องเสวยทุกขเวทนาในยาบทนั้นในมหานรกนี้ เดี๋ยวผพจะคุยให้ฟังด้วยลัษนะนเช่นนี้จนกว่าจะหมดอายุไขสำหรับอายุไขของนรกขุมนี้ก็มีเวลาหนึ่งกับสบายเป็นนันน้นว่านรกขุมใหญ่แปดขุมหมดกันแปดขุมเพียงเท่านี้แล้วก็อย่านึกว่าหมดแต่เพียงเท่านี้นะยังมีหลายร้อยขุมที่กำลังจะรับรองท่านอยู่ข้างหน้า เป็นอันว่าเวจีมหานรกนี้ผมเคยแปลภาษาบาลีเคยแปลบาลีมาท่านบอกว่าเป็นอาจรังผมก็มานั่งคิดว่าเวจีมหานรกเป็นนรกที่ประกอบไปทุกเวทนาอย่างหนะักทําไมท่านยึงใช้ศัพท์อาจรังคาว่าอจรังนี่คือไม่หวัน่นไม่ไหวไม่ดิน้นไม่รน อยู่กันแบบสงบคราวนี้ก็ไปดูบาลีต่อไปบาลีต่อไปท่านก็เลยบอกว่าอไอ้ที่เราเป็นอาจารังนะั่นแหละความจริงไม่ใช่ไปอยู่กันแบบสบายแต่ว่าถูกหอกตรึงไว้หมดขยับขยื่นไม่ได้คราวนี้อาจารังแนะ่ไม่ดิน้นไม่รนไม่วันไม่ไหว ดูตัวอย่างท่านโกการิกะรู้จักกันไหมเล่ะพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยรู้จักท่านโกการิกะไหมและก็ลวงพี่ผู้ที่องค์คือลุงพี่เทวทัตลวงพี่โกการิกะกับลวงพี่คือพระเทวทัตนี่ท่านอยู่กันคนละคนละอิทธิยาบทก็พูดย่ายดีกว่าพูภาษาไทยอยู่กันคนละท่า อิริยาบทเวรสาบาลีมีท่าไม่เหมือนกันเพราะว่าพระเทวทัตยอยู่ในท่ายืนแต่ท่านเบโกการิกะอยู่ในท่านั่งแต่ไม่ใช่นั่งปกติท่านลองทำท่าตามผมพูดดูก็ได้ลุกขึานนั่งเหยียดขาไปหน่อยหนึ่งชันเข่าขึ้นแล้วสองมือรัดปลายเข่า ในท่านี้นะท่าของท่านประโกกาลิกะและไปดูแล้วมันมีกำแพงเหล็กอยู่สี่ด้านเพราะว่าตามที่หยู่ท่านบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันนั่นก็หมายความว่าคนในรกุมนี้เนะี่ยมันมากเหลือเกินแต่การที่จะไปนั่งเบียดกันในะนรกที่มันไม่มีผมไม่ได้เห็นนี่ ที่ตาลุงแกชี้ให้ดูก็มันไม่เห็นเบียดก,กันเลยแต่ว่าท่านใช้ศัพท์ไอ้สำนวนศัพท์เนี่ยท่านนาน,นานเข้าแล้วมันจะมีการดัดแปลงแก้ไขเจ้านั้นท่านยังไม่ยอมให้เลิกพระบาลีบาลีนี่ต้องส่งไว้แต่คืนใช้เป็นภาษาไทยกันทั้งหมดไม่มีภาษาวาลีควบคุมไม่ช้าก็พัง นี่เพียงท่านแปลในบาลีออกมาก็ย่งสอดแทรกถ้อยคําเบียดเสียดยัดเยียดเข้าไปนมันผิดไม่ถูกทําไมถึงว่าไม่ถูกอันนี้ผมขอกล่าวให้ท่านฟังขอบอกท่านเพราะว่าผมเคยตายผมไม่ได้ใช้ชานสมาบัติ ผมไม่รู้ตอนนั้นเป็นเด็กชานสมาบัติเป็นยังไงผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าผมเคยตายตายแล้วก็ไปใกล้แดนนรกในขณะที่ไปถึงในคราวนั้นก็ปรากฏว่าท่านลงงู่้มีจิตอารีถามว่าต้องการจะดูอะไรนี่ผมเป็นเด็กๆนี่ผมก็ไม่รู้ มานารกตะมีกี่ร้อยกี่พันขุมมีกี่ขุมกัก็ไม่รู้ที่รู้กันได้เป็นจำเจกันอยู่เสมอก็คือเ,อเวทีมาหานารก <c oughs> แล้ว,วท่านผู้ใหญ่ท่านขู่ไว้เสมอว่าถ้าทำไม่ดีแล้วก็จะต้องตกนรกอย่างเทนเทวทัตถ้าว่าอย่างนั้นผมก็เลยถามว่าเทนเทวทัตท,ท่านอยู่ที่ไหน แต่ก็บอกว่าอยู่ในเ,เวจีมหานรกถามท่านผู้ใหญ่ว่าเ,เวจีมหานรกเป็นยังไงท่านบอกว่าเต็มไปด้วยความลําบากมากมีไฟเผาไม่หอกตรึงเมื่อถามที่ตีว่า,ท,าท่านเห็นไหมนี่ท่านผู้ใหญ่ที่เป็นพระวาดนะคุณแม่ผมและคุณยายผมท่านบอกว่าท่านไม่เห็นหลวงพ่อฟันเล่าให้ฟังเออเอาข้อที่ <c oughs> ก็หมดเรื่องกันมันก็ต้องจบลงตรงนี้อ่ะเพราะว่าท่า,านไม่ได้เห็น,นหลวง่าปานท่านเนล่าให้ฟังก็ต้องเชื่อท่านมาตอนระยะหลังตอนที่ไปพบกับท่านหลงตามนัดหมายท่านลุงถามว่าต้องการดูอะไรผมก็ขอแป็นอันดับแรกว่าต้องการดูเอาเวจีมหานรก ท่านลุงเราเออนั่นถามว่าทําไมจึงจอยากดูขุมนี้ก็เลยบอกท่านว่าได้ยินท่านแม่กับท่านยายบอกไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีมีความอากตัญญูไม่รู้คนๆอย่างเท็นเทวทัตแล้วก็จะต้องตกเอเวจีมหานรกท่านลุงบอกว่าใช่ ถูกแล้วแต่ว่าเวจีมาหานรกนี่ไม่ใช่จมะมาตกแตเฉพาะคนอ,อ,อักตันยูไม่รู้คนคนเท่านั้นถึงแม้ว่าบาปกรรมอย่างอื่นเช่นปานาธิบาตฆ่าสัตว์ตชีวิตก็ดีมีการลักการขโมยคดกงยืย้อแยงก็ดีหรือว,ว่าทำการมไมสมชาจายก็ดี ปากร้ายใจเสียคือพูดปดมดเทคก็ดีเพราะว่าทําจิตเกลือนรั่วไปได้ความเสียสติคือการดื่มน้ำเมาก็าดีแต่หมดอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่แค่นี้หรือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระหรันทาร้ายพระพุทธเจ้าถึงห้อบริโริต ทำสังฆเพศทำสงให้แตกกันขโมยของสงฆ์ขโมยของส่วนสธนาธารณะประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นท่านบอกว่าลงอเวจีมหานรกเหมือนกันสำหรับการฆ่าสัตว์ชีวิตถ้าทำเบญจินตากรรมก็ลงนนรกขุมนี้รักขโมยยื้อแย่งคดโกงเบญจินตากรรมก็ลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ทำการเมสมิชฉาจาร์เป็นปกติแปลจินยกรรมก็ลงเหมือนกันปาก้ายใจเสียก็ลงอเวจีแปลจิิยกรรมแมไม่ใช่จนะินยกรารมเฉยๆนะถ้าไปด่าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเข้าแล้วก็ไม่ต้องไปจิิยกรรมแล้วเอาแค่ด่าคราวเดียวก็ลงอเวจีมหานรกแม่ท่านพูดแล้วก็อ่อนใจ หรือว่าดื่มสุราไม่ไรเป็นปกติขาดสติสมัยัญญะก็ลงอเวีจีมหานรกฟังท่านโลวงตีมบายให้ฟังใจหายว่บให้ใจหายข้ออื่นนะไม่เท่าไรไม่ใจหายตอนนี้ถ้าตอนโตๆแล้วมันนึกใจไม่สบายโทษปานาดบาทแกจินตกรรมของผมไม่มี อันนี้อธินาทานในชีวิตนี่ไม่เคยรักไม่เคยเคยขโมยใครว่านาดีบาตท,ทำบ้างเล็กน้อยฆ่าสัตว์ไม่ถึงสิบตัวแต่ฆ่าคนเกินกว่าสามสิบอย่างไม่แปรจินกรรมนี่แล้วการพูดโกหกโมดเท็จอีนี่ไม่ค่อยดีนะคะถ้าดื่มสุราไม่ไรไม่เป็นไรไม่มีแน่แต่ว่าสองข้อนั้นไม่ค่อยดีนะสิ ข้อไหนน่ะกาเมสุมีฉาจารกับโกหกเรื่องโกหกนะี่แต่คนเจ้าชู้มันไม่โกหกไม่เมียไม่โกหกเราสาวเขาไม่เชื่อก็เลยหัดโกหกาสาวเขาเชื่อไอ้สองข้อนี่แม่มันมีโทษมากจริงๆแล้วโกหกท่านผู้ใหญ่ไม่ได้โกหกแลโกหกผู้หญิงสมัยก่อนนะสมัยนี้เลิกแล้ว แกแล้วโกหกไปก็ไม่มีประโยชน์เป็นนวัตนากลัวไอ้โทษการเมเนี่มันจะลากลงเวจีมหานรกนี่ผมนึกเฉยๆนะผมยังไม่ได้ไปแนรนรกคุมนี้ก็ยังไม่เคยไปผมบอกแล้วนี่คุมที่เจ็ดคุมที่แปดเต็ผมไม่เคยไปกับเขาลงไปถามท่านลงว่าคุมไหนเคยมามั่งท่านไล่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกขุมนี่เป็นผู้ชำนาญการขึ้นขึ้นลงลง,ลงอยู่เสมอแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารยม,มรรคเยันรกอีกสิบขุมนรกบริวารอีกสี่ขุม <c oughs> การเป็นเปรตแปลุรกายเป็นสติฉันผมชำนาญทุกอย่างนี่พุ่งคุยอวดท่านจะก็ยังได้ว่าพวกท่านทั้งหลายเรียกชำนาญแค่ผมหรือเปล่ายังไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าใครจะเก่งกว่าผมแต่ผมนึกวก่าผมเก่งในท่าทางลงนรกในผมมลงมาบาลจากท่านลงชี้จังหวะได้เห็นภาพแต่ละคราวที่ลงนรกเพราะสายกรรมอะไรเป็นเหตุมาดูดูดแล้วก็ทิดนลุงพูดกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระบรมโลกกเฆตทรงตัดไว้มันเหมือนกันแม่นิสบายใจ ในฐานะที่เราเป็นผู้จำนาญในการลงนรกไปการเกิดเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสติดรดฉานเราเป็นผู้จำนานการเราก็เบ่งได้แต่เส้ดายไม่มีเงินเดือนนี่ในเมื่อต้องการจะดูนรกท่านลุงท่านก็บอกกับตรงนี้ยังไงชี้ปับ๊บนรกกระเวจีอยู่ใกล้นิดเดียว แต่เป็นอนปภาพของท่านผมว่าท่านไม่ได้ยกนรกมาแต่เท่าว่าบางทีอนุภาพของท่านทําไมเห็นกใกลไกลท่านถามว่าต้องการดูใครอันดับแรกบอกว่าต้องการดูบริเวณของนรกทั้งหมดก็เห็นบริเวณของนรกทั้งหมดมันกว้างใหญ่ไพศาลมองมันดูโลกมนุษย์ไปเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลย กับมาเวจีมหานรกโลกมนุษย์นี่มีปริมาณเท่าสักแหมนหนึ่งในส,สักพันล้านเท่ามั้งไม่ใช่หนึ่งในร้อยกว้างขวางมากฉะนั้นท่านทั้งหลายที่คิดว่าอเวจีจะเต็มท่ญญานจะไปอยู่ไม่ได้ไม่ต้องกลัว <S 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 นรกในเวจีมหานรกที่อาจจะกระทนผู้ปแปลนะไม่ใช่แต่กรทาาจารย์ ที่พระองค์สืมาอ่านเมื่อกี้ท่านผู้แปลแยกราบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดก,กันนะไม่จริงเขาอยู่กันเป็นห้องห้องเหมือนก็ห้องนอนในโรงแรมไม่ปะไม่ปนกัน <c oughs> คนหนึ่งก็มีหนึ่งห้องนี้เท่าที่เอ็น แสงไฟที่นั่นละเอียดมากมีความร้อนจัดเด็กที่เหล็กที่เป็นกแพงสีด้านและข้างบนข้างล่างเป็นหด้านด้วยกัน <c oughs> แสงแดงโชนจัดไฟละเอียดเหมือนกับไฟให้ไฟที่ร้อนจัดเราสังเกตดูเตาสู่เผาเรือเผาเรือเวลาไฟที่เป็นเปลวไม่ร้อนจัดเวลาที่มันร้อนจัดจริงๆมันไม่มีเปลวละเอียด แต่ว่าไฟแนเวจีมหานรกที่มันละเอียดจริงกว่านั้นจะดุมบางเจ๋วมรให้ากาศสัตว์ที่อยู่ในนั้นกันดูแดงฉานสัตว์แต่และคนสัตว์นรกแต่และคนสูขอ,อกตรึงขยับกายไม่ได้เลยไม่ใช่เล่มเดียวนะอย่างพระเทวทัพมันพุ่งลงมาจากเป็นดานทะลุหัวตั้งแต่หัวทะลุตูดจนไปปักอยู่ข้างล่างปลายอยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวหอ,อกปักอยู่กลางปลายหอ,อกติดหูมบนแล้วปักจะข้างหน้าไปหางหลังปักจะข้าง,ห,ง,ห,าห,งหลังไปหางหน้าปักข้างซ้ายไปหาขวาขวาไปหาซ้า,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 ายท่านยืนกลางแข้งกลางขาเสียบหมดทั้งตัวดูแล้วนรอไอ้หอ,อกี่ไมันเกินกว่าสิบเล่มไปดูท่านโกกาลิกะมองดูถามว่าโกท่านโกกาลิกะคู่หูกับเวทวทัตยอยู่ตรงไหน ท่านก็ชี้ไปไปอยู่ห้องใกล้ๆก,กันกระดูกแดงฉานนั่งในท่าที่ผมบดบอกแล้วเมื่อกี้นี้มีหอกตรึงหมดทุกทุรยะยะการขยับเขยืขย่อนไม่มีในรบกคุมนี้ไม่มีใครร้องแสดงว่ามีความสบ,บายมากที่ไม่ร้องเพราะอะไรเพราะหอกเันเสียบปากเขาไว้ขยับปากก็ไม่ได้โอ้สบาย นี่เป็นอาการในเวจีมาหานรกส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่ท่านฟังแล้วก็จะเรื่องอต่างๆมาเล่าสู่่านฟังตามธรรมบาลีแล้วก็เทียบกับที่เห็นมาผมเม่คนอยากรู้อยากเห็นแต่ก็รู้อยู่แล้วถ้าท่าย้อนกขมาหาถามว่าบาปการรมอะไรของพระเทวทัตกับท่านเลโกกาลิกะก็ต้องของบอกว่าพระเทวทัต บาทยอธ,อธ,อธอยานต้องการความยิ่งใหญ่ในศาส,สนา <c oughs> ในความทะเยอทยานของจิตที่ตัวเองมันเลวแต่ว่าคิดว่าดีเนี่ยอย่างเทวทัตเทวทัตปราศจากความกตัญญูรู้คุณในองค์สเสเระสัมมาสัพพุทเจ้า เมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าใจาดีและท่านนองตนว่าต,น,ตนนี้ก็เป็นลูกของลุงพระพุทธเจ้าเป็นพี่ด้วยแล้วก็เป็นพี่ของบ้านนางพิมพาซึ่งเป็นมเ ah หสีของสมเด็จพระจินสีสมัยเป็นครวัตเ <c oughs> มื่อบวชเข้ามาแล้วได้พิญญาสมาบัติหเหินเดอากาศในมิตกายได้ก็เกิดความกำเริบอยากจะปกครองสอง ไปขออนญาตพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ทรองอนญาตก,ะกะโ็โกรธความจริงไม่ได้ดูตัวตัวได้แค่พิญญาสม,มาบัติซึ่งเป็นโลกีระชันดีซึ่งอากสาวากทั้งสองพระหันก็ยังมีมากการที่ยาวหมูป่าเข้าไปปกครองอายสีมันจะเหมาะสมกันเพียงใดแต่เทวทัตไม่รู้สิตัว ต่อมาก็หาทางกลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าจ้างในขมังธนูเข้าไปยิงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้ในขมังธน,นูพวกนั้นเป็นประสูาสีธาคานาคาหานกันไปบ้างต่อมากลิ้งหินให้ทับพระพุทธเจ้าบังเอิญเศษหินแตกแล้วไปกระทบรถนันพระบาทพระพุทธเจ้าหลอบโรหิต หลังจากนั้นมาก็ปล่อยช้างนาลาคิลีให้แทงพระพุทธเจ้าแต่พระนนมันก็นิ้วชี้ยันหน้าไวแทะช้างตุดจ,จ้ำดินทำมันอันตรายพระพุทธเจ้าไม่ได้ต่อจากนั้นก็ทํากรรมใหญเกือสงอเภททาสง์ที่อยู่ร่วมกันให้แตกความสามคกีกันเป็นสองพวก <c oughs> จกนกระทั่งไม่สามารถจะลงสังฆกรรมร่วมกันได้ ท่านบอกรรมนี้เป็นกรมหนักที่สุดที่วาเทวัตกพระโกคาริการธรรมเป็นนั้นว่ะเทวาทธรรมกรรมหนักมากจนกระทั่งธรณีไม่สามารถจะส่งไว้ได้แยกลงอเวจียังไม่ทันตายสำหรับพระโกโกคาริกานั้นมาตายแล้วเจึงลงอเวจีมหานรกนี่เล่าให้กันฟังคร่าวๆย่อๆ <c oughs> <c oughs> จะได้จำง่ายๆเอาเรื่องราวละเอียดมาเล่าสู่กันฟังแ้วมันจําไม่ไหวจําต้นได้ก็ลืมปลายจําปลายได้ก็ลืมต้นรวมความว่าคนที่อยันลงอเวจีมหานรกก็เป็นคนที่ไม่รู้จักความคำว่าดีคำว่าดีในด้านศีลด้านธรรมคนประเภทนี้ไม่รู้จัก รู้จักอย่างเดียวคือความเมาในหน้าที่ความเมาในศักดิ์ศรีความเมาในอำนาจเมาในความไม่รู้คุณคนเมาในการทำกุศลโดยไม่ว่างไม่เว้นไม่สามารถเจ่เองตนใ้เข้าถึงความดีได้ในที่สุดก็ต้องมาลงอาวจีมหานรกสำหรับเรื่องอเวจีนี่บุนคคลที่ลงมีตัวอย่างมากแต่ว่าขุมอื่นไม่เคยย่อยมี ในวันหลังจะนำมาคุยฟังต่อไปว่าใครบ้างอันดับแรกก็ควรจะพวกพระมาไล่ฟังก่อนสำหรับวันนี้ท่านสาวกขะองค์สมเด็จพระชินวรเรื่องตอนต้นก่อนที่จะสอนเรืกก่องกรามฐานมองดูเวลาก็หมดแล้ว,วก็ต้องขอหยุดก่อนขอ,อความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่ทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี ในตอนนี้ไปเขาบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายโรดตั้งใจเตรียมตัวเพื่อสมาทานเะกรรมฐาน <c oughs> และฟังคำแนะนำในการปฏิบัติกรรมฐานสำหรับวันนี้ขึ้นต้นกับสินสิถ้าเตรียมตัวรับฟังได้แล้ว